หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และวิธีปฏิบัติที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแก่ประสบนิกรชาวไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จนกระทั่งเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จึงทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิต พัฒนาบนแนวคิดพึ่งตนเอง เพื่อให้เกิดการพอมี พอกิน พอใช้ ของคนส่วนใหญ่ โดยใช้หลักความพอประมาณ การคำนึงถึงความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และทรงเตือนสติประชาชนคนไทยไม่ให้ประมาท ตลอดจนการมีคุณธรรมเป็นกรอบในการปฏิบัติและการดำรงชีวิต โรงเรียนบ้านเขาดิน ได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาภายในโรงเรียน โดยผู้บริหารได้เห็นความสำคัญของการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการศึกษาดูงานด้านเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำความรู้และประสบการณ์ ไปพัฒนาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อโรงเรียนและนักเรียน โรงเรียนบ้านเขาดินได้จัดทำโครงการวิถีพอเพียงขึ้น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนและชุมชน ด้านทักษะอาชีพเกษตรพื้นฐาน ด้านทักษะการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียน มีคุณภาพชีวิตที่ดี และสร้างแหล่งเรียนรู้ด้านเกษตรภายในโรงเรียนที่หลากหลาย โดยมีกิจกรรมที่ดำเนินการดังต่อไปนี้ กิจกรรมไส้เดือนเริงร่านำคุณค่าสู่เขาดิน โรงเรียนบ้านเขาดินได้จัดทำโครงงานคุณธรรมเรื่องไส้เดือนเริงร่านำคุณค่าสู่เขาดิน โดยเน้นให้นักเรียนผลิตปุ๋ยจากมูลไส้เดือน เพื่อนำไปใช้ปลูกผักที่ปลอดสารพิษภายในโรงเรียน และนำผลผลิตที่ได้มาประกอบอาหารกลางวัน ส่วนผลผลิตที่เหลือนำมาจำหน่ายให้กับผู้ปกครองในชุมชน เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้รับความรู้และเห็นคุณประโยชน์ของไส้เดือนและมูลวัว สามารถนำปุ๋ยมูลไส้เดือนที่ได้ไปใช้ในการปลูกต้นไม้ภายในโรงเรียน และนำไปปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อใช้ประกอบอาหารและจัดจำหน่ายได้ ทั้งนี้นักเรียนสามารถนำทักษะในการทำกิจกรรมไปต่อยอดไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของตนเองและพัฒนาอาชีพต่อไปได้
กิจกรรมไส้เดือนเรืองล่านำคุณค่าสู่เขาดิน เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้รู้จักการเลี้ยงไส้เดือน เพื่อนำผลิตภัณฑ์ ซึ่งปุ๋ยมันคือปุ๋ยมูลไส้เดือนของเรานั่นเองนะคะ เพื่อนำไปใช้ในการปลูกต้นไม้ เลี้ยงพืชผักสวนครัว หรือว่านำไปต่อยอดโดยการจัดจำหน่าย เพื่อ สร้างรายได้ให้กับนักเรียนนะคะ เพื่อไปเป็นการประกอบอาชีพในอนาคตค่ะ ซึ่งปุ๋ยมูลไส้เดือนของเราเนี่ยนอกจากจะนำมาใช้ในโครงการของเราแล้วเนี่ยยังต่อยอดไปสู่โครงการพืชผักสวนครัว ผักปลอดสารพิษนะคะ เพื่อสามารถเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ทั้งสองโครงการเนี่ยทั้งสองกิจกรรมเนี่ยเข้าคู่ด้วยกันค่ะ
ค่ะ โดยปุ๋ยไส้เดือนของเรานะคะ วัตถุดิบก็คือจะมาจากมูลวัวนมเป็นหลักนะคะ ซึ่งเราจะทำการหมักมูลวัวด้วยกันสองรอบ รอบแรกจะใช้ระยะเวลาสามวัน แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้ง รอบที่สองก็ ใส่น้ำแล้วก็หมักอีกสามวัน แล้วก็ปล่อยน้ำ ซึ่งน้ำของรอบที่สองเราจะไม่ทิ้ง เราจะนำไปรดผัก รดต้นไม้ได้ ซึ่งจะแบ่งไปที่โครงการทางโครงการของผักค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำมูลวัวที่เราได้ไปใส่กระมัง และถ้ามูลวัวมันเป็นก้อน เราก็จะทำการขยี้ แล้วก็นำไส้เดือนมาใส่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ขีดต่อกระมัง ซึ่งจะใช้ระยะเวลาก่อนที่จะเป็นปุ๋ยไส้เดือนประมาณหนึ่งเดือนถึงจะใช้ได้ค่ะ
กิจกรรมเลี้ยงไก่ใส่ใจเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านเขาดินได้จัดกิจกรรมเลี้ยงไก่ใส่ใจเศรษฐกิจพอเพียงขึ้น เพื่อฝึกให้นักเรียนได้มีทักษะวิธีการเลี้ยงไก่ไข่ เป็ดพันธุ์อี้เหลียง การให้อาหาร การทำความสะอาดโรงเรือน การดูแลเอาใจใส่ ฝึกสังเกต การเจริญเติบโต เรียนรู้การปรับสูตรอาหารตามอายุของสัตว์เลี้ยง จะทำให้นักเรียนรู้จักการจัดสรรเวลาให้เกิดประโยชน์ลดการใช้โซเชียลมีเดีย ให้นักเรียนได้ฝึกอาชีพ เป็นการหารายได้ระหว่างเรียน แบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง สามารถสร้างภูมิคุ้มกันในตนเอง ให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณภาพ
โครงการเลี้ยงไก่ใส่ใจเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนบ้านเขาดิน นะครับ เราเลี้ยงไก่ไข่ เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้เรียนรู้ถึงปรัชญาการใช้ชีวิต ในวิถีชนบท นะครับ เหตุผลที่เลือกเลี้ยงไก่ไข่ เนื่องจากว่ามีต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างต่ำในเรื่องของต้นทุนการอาหารนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงโดยใช้อาหารกึ่งออร์แกนิก การเลี้ยงแบบธรรมชาติ โดยทุกๆวันเนี่ยนะครับ ผมจะปล่อยไก่ออกไปภายนอกเล้าเพื่อให้ไก่นั้นคือได้ผ่อนคลายโดยการกินหญ้า เมื่อไก่กินหญ้าแล้วเนี่ยคือเขาจะ มีความสุขนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงในแต่ละวันหลังจากนั้นคือเขาก็จะเข้ามาในเล้า นะครับเข้ามาในเล้าแล้วก็คือเขาก็จะไข่มากขึ้นในแต่ละวันจากเดิมที่เคยไข่ วันละสองฟองหลังจากคือที่เราได้ปล่อยไก่ออกนอกเล้าคือเพื่อไปกินหญ้าในสวนเขาจะเพิ่มผลผลิตในการไข่ นะครับในประมาณ สี่ถึงห้า ฟองต่อวัน เป็ดอีเหลียงเนี่ยนะครับจะเริ่ม ออกไข่ ตอนช่วงอายุประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบวันหรือประมาณห้าเดือน นะครับไข่ของเป็ดอีเหลียงนั้นคือจะฟองใหญ่กว่าเป็ดทั่วๆไป นะครับนักเรียนโรงเรียนบ้านเขาดินจะได้เรียนรู้วิธีการเลี้ยงเป็ดอีเหลียงเพื่อจะได้นำสายพันธุ์เป็ดอีเหลียงนั้น ไปเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์และประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้
กิจกรรมพืชผักปลอดสารพิษใช้ชีวิตแบบพอเพียง โรงเรียนบ้านเขาดินได้เห็นความสำคัญของสุขภาพนักเรียนโดยได้จัดกระบวนการเรียนรู้ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และนโยบายของรัฐบาล โดยเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนทำกิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษภายในโรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้รับความรู้และฝึกทักษะในการทำงานด้านอาชีพเบื้องต้น สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตของตนเอง และสามารถพัฒนาอาชีพ นำผลผลิตที่ได้มาขายให้กับผู้ปกครองในชุมชน ฝึกให้นักเรียนใช้ชีวิตแบบพอเพียง สร้างความตระหนักในครัวเรือน ให้เห็นถึงความสำคัญของการบริโภคอาหารปลอดภัย ส่งเสริมประสบการณ์เรียนรู้ให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่าย เป็นการปลูกฝังค่านิยมที่ดี ฝึกอาชีพรวมถึงความรับผิดชอบของเด็ก และได้ดำเนินรอยตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแนวทางในการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพต่อไป
สำหรับกิจกรรมพืชผักปลอดสารพิษใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนะคะ เราจัดกิจกรรมนี้เนี่ยเพื่อมุ่งเน้นให้เด็กๆของเราเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติจริงเพื่อที่จะไปต่อยอดในส่วนของการประกอบอาชีพสำหรับครอบครัวของพวกเขานะคะ ในส่วนของสวนเกษตรของเรานะคะ เราก็ปลูกผักในเรื่องของผักสวนครัวเป็นส่วนมากนะคะ ผักที่เน้นในเรื่องของการรับประทานการประกอบอาหารนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวกปุ๋ย พวกสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ใช้พวกที่เป็นวิทยาศาสตร์ พวกที่เป็นสารสังเคราะห์นะคะ เราใช้ในส่วนของกิจกรรมอื่นๆที่ อยู่ภายในโครงการของเรานะคะ ก็คือในเรื่องของปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ แล้วก็กากมันที่เหลือจากการเพาะเห็ด มูลขี้ไก่นะคะ มูลขี้ไก่จากกิจกรรมเลี้ยงไก่ของเรา ตรงนี้นะคะก็นำมาใช้ในการ เป็นปุ๋ยให้พืชผักของเราเนี่ยได้เจริญเติบโต แล้วก็ไม่เป็นพิษปลอดภัยกับผู้บริโภคค่ะ
กิจกรรมเสริมอาชีพเพาะเห็ดฟางสร้างรายได้ โรงเรียนบ้านเขาดิน ได้เล็งเห็นความสำคัญของการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสู่การปฏิบัติ โดยได้เริ่มดำเนินกิจกรรมเสริมอาชีพเพาะเห็ดฟางสร้างรายได้ขึ้น โดยทางคณะครูผู้รับผิดชอบกิจกรรม ได้เข้าศึกษาดูงานหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อเป็นต้นแบบในการดำเนินงานกิจกรรมให้บรรลุผลสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ในการเสริมอาชีพให้กับนักเรียน นักเรียนสามารถเพิ่มพูนทักษะการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงที่ได้รับเกี่ยวกับกระบวนการเพาะเห็ดฟาง เช่น การทำความสะอาดโรงเพาะเห็ด การอบไอน้ำ การรักษาอุณหภูมิของโรงเพาะเห็ด นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาต่อยอดในครัวเรือน และสร้างรายได้ให้กับตนเองได้
สำหรับกิจกรรม เสริมอาชีพเพาะเห็ดฟางสร้างรายได้ของเรานะคะ ก็มีจุดเริ่มต้นมาจากที่เราอยากจะส่งเสริมในเรื่องของทักษะอาชีพให้กับนักเรียน ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเพาะเห็ดฟาง เพื่อที่จะได้มีรายได้ในอนาคตเผื่อเผื่อที่ว่าไปทำอาชีพประกอบอาชีพ หรือสร้างอาชีพให้กับครอบครัวเพิ่มเติมในอนาคตค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิด เราก็มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการให้ความรู้นักเรียนเผื่อในการที่จะเปิดเรียนปกติในอนาคตต่อไปค่ะ
จากความสนใจของพวกเราและได้รับการสนับสนุนจากผอ.พลภพบุญญานิตจึงได้พาไปศึกษาดูงานที่โรงเรียนวัดสำนักบก ภายใต้ความอนุเคราะห์ของท่านผอ.สุเทพทวีเหลือ ที่พาไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ ให้คำแนะนำขั้นตอนวิธีการดำเนินงานเพาะเห็ดฟาง จนเกิดผลผลิตเห็ดฟางขึ้นมาค่ะ
โดยกิจการของเรานะครับเริ่มจากการสร้างโรงเรือนก่อนเลยนะครับขนาด สี่คูณห้า เมตรนะครับพร้อมด้วยการทำชั้นวางนะครับกากมันข้างในสามชั้นนะครับสองแถวนะครับแล้วก็ทำบ่อบ่อหมักกากมันนะครับโดยนำกากมันจาก โรงงานมันสำปะหลังนะครับคือเอามาหมักตรงนี้หมักด้วย หัวเชื้อ อี เอ็ม นะครับกากน้ำตาลนะครับปุ๋ยยูเรียปุ๋ยสูตรเสมอนะครับหมักรวมกันนะครับ อย่างละหนึ่งกิโลนะครับเสร็จแล้วหัวใจสำคัญนะครับของการทำเห็ดฟางคือต้องมีตัวนี้นะครับก็คือเป็นถัง อบไอน้ำนะครับเพื่อ ส่งไอน้ำนะครับเข้าไปในโรงเห็ดให้เกิดความร้อนอุณหภูมิสูงเป็นการฆ่าเชื้อรานะครับเป็นการฆ่าเชื้อราให้ให้สลบกันนะครับก่อนที่เราจะใส่เชื้อลงไปในชั้นวางกากมันนะครับโดยรวมระยะเวลาในการทำทั้งหมดนะครับประมาณสิบห้าวันนะครับเราจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับในการทำครั้งแรกนะครับเราจะมีการลงทุนสูงอยู่นะครับเนื่องจากเราต้องสร้างโรงเรือนนะฮะให้ได้มาตรฐานนะครับเพราะว่าเราจะทำได้หลายครั้งนะครับแต่ในการ ทำวัสดุเพาะเนี่ย จัดซื้อวัสดุเพาะเนี่ยเราจะใช้ทุนไม่สูงมากนะครับประมาณ พันต้นๆนะครับจากครั้งแรกนะครับแต่ในงบประมาณ หนึ่งพัน เนี่ยเราสามารถทำเห็ดได้หลายรอบนะครับ อรอบต่อไปก็จะลดลงมาเมื่อวัสดุหมดเนี่ยเราค่อยอัพเงินขึ้นไปซื้อใหม่นะครับในส่วนของการจัดจำหน่ายนะครับเราที่เราเลือกเห็ดฟางเพราะว่าเห็ดฟางนะครับมีราคาที่ดีมากนะฮะเราได้มีการคัดเกรดนะครับของเห็ดฟางนะครับโดยเห็ดฟางที่มีคุณภาพดีเนี่ยเราสามารถจำหน่ายได้ในราคาที่กิโลละหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับส่วน เกรดที่ต่ำลงมาหรือดอกเล็กลงมานะครับเราก็จำหน่ายที่ราคาที่ต่ำลงมาจากหนึ่งร้อยก็ยังได้ราคาสูงอยู่นะครับ ในส่วนของเห็ดบานนะครับเราก็ยังสามารถขายได้นะครับในราคากิโลละหกสิบบาทนะครับเป็นต้นไปนะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเห็ดด้วยนะครับ ในการเพาะเห็ดฟางเราต้องหมั่นดูแลและเอาใจใส่นะครับเพื่อได้ผลผลิตที่มีคุณภาพออกจัดจำหน่ายในราคาที่สูงขึ้นเราตั้งใจทำศึกษาขั้นตอนวิธีทั้งหมดนี้เพื่อเป็นต้นแบบให้กับนักเรียนได้เข้ามาศึกษาหลังจากที่ผ่านพ้นสถานการณ์โควิดไปเราพร้อมที่จะให้คำแนะนำนะครับให้กับนักเรียนได้เรียนรู้และได้ทดลองฝึกอาชีพเพื่อให้นักเรียนนำไปต่อยอดเป็นธุรกิจของครอบครัวต่อไปได้